เดาว่าทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ คือราคาก๋วยเตี๋ยวในเมืองไทยมันก็แพงกว่าเมื่อสมัยก่อนตอนที่ฉันอยู่ที่ไทยใช่ไหม แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยราคาไม่ถึง สิบ ปอนด์จากประมาณ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง เห็นไหมอ่ะ เฮ้ยดีงามมากๆเลย ฉันแบบว่ามีความสุขมากช่วงนี้ ช่วงนี้ฉันก็แบบว่า enjoy eating มากเลยจ้ะ แล้วก็หน้าที่พักฉันนะมันก็มีลูกชิ้นปลาเธอดูสิ คือฉันก็สรรหาทำเองนะ ตอนที่ฉันอยู่ ยู เค นะ แต่มันไม่อร่อย <laughs> นี่ซื้อเขาเอาอร่อย เดี๋ยวฉันจะให้เธอดูนะ อืม แล้วดูสิ ดูมันแบบความมันเด้งอ่ะ เอ้ย อืม อร่อยมาก อืม กินแบบ กินจนไม่รู้จักความหิวอะ เพราะว่าฉันยังไม่ทันหิว ฉันก็ได้กินแล้ว ฉันไม่ต้องหาทำเองไงเธอ ดูสิเธอ ก็จิ้มน้ำจิ้มแบบ อืม อร่อยอะ ฉันไม่สนน้ำหนักขึ้นเลยนะ ฉันไม่สนเลยนะ ที่ฉันพูดเนี่ยคือแบบ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ มันไม่ได้หาของอร่อยๆกินได้แบบเนี้ย คือที่อังกฤษก็มีของอร่อยๆแบบอังกฤษไง แต่ว่าเราก็คิดถึงบ้านใช่ไหม เราก็จะแบบชอบของที่แบบว่า คิดถึงบ้าน คิดถึงอาหารไทย อืม อร่อย อร่อยเธอ อืม ฉันก็โชคดีว่ามันอยู่ไม่ไกลจากที่พักของฉัน นี่ฉันก็ เอามาอวด <laughs> ดูสิ นี่ฉันไม่ได้กินคนเดียวนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่กินเนี่ย ฉันก็ไม่ว่าอะไร ฉันก็จะกินคนเดียว ดูสิเธอ ยังไม่หมด ฉันก็ซื้อมาเยอะเลย เพราะว่า สามีแล้วก็มิลลี่แล้วก็เมลิสาไปเล่นน้ำ ตอนแรกฉันว่าฉันจะไปบิ๊กซี เพราะว่าฉันจะกลับอังกฤษแล้วไง ฉันก็จะไปซื้อของฝากใช่ไหม เธอดูสิ กล่องเขาก็แบบว่า ดูดีนะ เห็นไหม อื้อหือ ซื้อมาสามกล่องนี่นะ ฉันซื้อ ฉันจะให้เธอดูนะ ฉันซื้อบะหมี่ เธออย่าหาว่าฉันอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ เหมือนฉันบ้านนอก บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงจ้า ฉันก็ซื้อให้พ่อกับลูกนะ เขาเหมือนกันเลยบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง ส่วนฉัน เส้นปลาอร่อยอร่อยจ้า อันนี้ของฉัน แล้วเขาก็แบบเอาเครื่องปรุงอะไรมาให้ทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ เนี่ยเธอ อันนี้ของฉันเป็นลูกชิ้นปลารวม เขาก็มีน้ำจิ้มมาให้ อืม ใช่ไหม น้ำจิ้มรสแซ่บ ฉันก็ไม่ได้โพสต์วิดีโอบ่อยๆช่วงนี้เพราะว่า ฉันไปเที่ยวใช่ไหม แล้วก็ กินที่สำคัญก็คือ เที่ยวกินแล้วก็มีธุระหลายอย่างที่ต้องจัดการ แล้วทีนี้มันก็มีคลิปของฉันที่บอกว่าไปโพสต์ใช่ไหมเกี่ยวกับ เรื่องของการอัปเดตธุระต่างๆ เพราะว่า ล่าสุดก็เอาลูกน้องเมลิสาย้ายเข้าทะเบียนบ้านไทย เรียบร้อยแล้วค่ะธุระนี้เสร็จสรรพ <laughs> แล้วก็ไปทำพาสปอร์ตเล่มแรกให้นางเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้รอรับพาสปอร์ตอย่างเดียว แล้วก็พวกเราทั้งสามคนเนี่ยก็ไปย้ายเข้าทะเบียนบ้านใหม่ใช่ไหม แล้วก็หม่อมทำบัตรประชาชนใหม่ แล้วก็น้องมิลลี่ก็ทำบัตรประชาชนครั้งแรกด้วย อุ้ยอะไรอีกอะแล้วก็ฉันก็ไปติดต่อเรื่องของประกันสังคม เพราะว่าฉันยังจ่ายมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็ฉันตกเบิกอย่างนี้ฉันก็ไปทำเรื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ว่า ฉันเนี่ยไปทำอะไรมาแล้วแบบมีความวุ่นวายหัวปุสุนยุนจะได้พ่องนะเจ้า แต่ว่าตอนนี้กูอย่างจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วดิฉันก็จะไปบิ๊กซีเนาะแล้วก็จะไปซื้อของปิ๊กกับอังกฤษ อาจจะไม่ได้ซื้ออย่างเยอะแยะหรอกเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะกินมาหมด แต่วันนี้มารีวิว ลูกชิ้นปลาอร่อยๆจ้า